ไอเรื้อรังแทบทุกวันเลย เสมหะก็มีเยอะเหนียวด้วย เดินขึ้นบันไดเนี่ยนะ4 5 9เหนื่อยเหนื่อยบอกให้ก่อน พอไปหาหมอเนี่ยเป็นที่หลอดลมอักเสบเรื้อรังระยะแรกๆ คือคนเรามันจากแข็งแรงอยู่ดีๆ แล้วมันกลายเป็นคนเป็นโรคอะครับ สวัสดีครับ ผมนัทครับ อดีตคนขับรถส่งของอยู่กับถนนยาวๆ กาแฟแก้วใหญ่ๆ แล้วก็บุหรี่ครับ วันไหนที่ผมเครียดๆเนี่ยก็สูบหนักกว่าปกติ ไม่ได้คิดว่าทำร้ายตัวเองเลยครับ พออายุมากขึ้นนะครับ อาการก็เริ่มชัดขึ้น ไอเรื้อรังแทบทุกวันเลย เสมหะก็มีเยอะเหนียวด้วย เดินขึ้นบันไดเนี่ยนะ4 5 9เหนื่อยเหนื่อยบอกให้ก่อน หายใจก็ไม่เต็มปอด เหมือนคนหายใจไม่เต็มอิ่มนึกออกไหมครับ พอไปหาหมอเนี่ยเป็นที่หลอดลมอักเสบเรื้อรังระยะแรกๆ คือคนเรามันจากแข็งแรงอยู่ดีๆ แล้วมันกลายเป็นคนเป็นโรคอะครับนึกออกไหมโทษว่าเป็นเพราะบุหรี่มันก็ไม่ใช่ หรือจะให้เลิกบุหรี่เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ คนดูดมาเป็น10 ปีอย่างเงี้ยถ้าให้เลิกไปเลยมันก็ปรับตัวไม่ทัน ก็ค่อยๆเลิกครับ แล้วก็ต้องหาตัวช่วยด้วย พอครบ1 เดือนนะครับ อาการที่เป็นอยู่เนี่ยเริ่มลดลงครับ เสมหะก็ไม่ค่อยมีละเหนื่อยหอบเดินก็แบบกระฉับกระเฉง หายใจก็เริ่มเต็มปอดขึ้นนะครับ ผมไม่ได้พูดเวอร์ไม่พูดอะไรนะครับ แต่ว่าตอบโจทย์ผมจริงๆ ช่วยลดการอักเสบของทางเดินหายใจ พอหายใจดีขึ้น เราก็สบายขึ้นครับ ขยับตัวออกเอ็กซ์ไซส์อะไรก็ดีมากขึ้นครับ ถ้าใครไอเรื้อรังนะครับ เสมหะเหนียวๆหอบง่ายนะครับ ลองหาข้อมูลให้ชัดๆครับ ลองเปิดใจดูครับ Aeronyx ครับ เป็นตัวช่วยที่ทำให้ดีขึ้นมากจริงๆครับ หายใจโล่งขึ้น ทำงานสะดวกขึ้น ไม่เหนื่อย ไม่หอบ ออกกำลังไม่เหนื่อยมากครับ ใช้ชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องกังวลใจครับ เชื่อผมครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ